เรียกตีด้วย
ไงเจอกันครับผม ครับ
ด้านหลังช้างครับหางเป็น ปลาสีเขียวกับสีชมพู ปลาเยอะนะ ไอ้ไปนู้นแล้วอุ้ย สวัสดีครับวันนี้เราจะไปไหนกันครับพี่น้อง
ไปเขื่อนครับ
เขื่อนอะไรครับ
เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์
เดี๋ยวจะพาชมเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับตอนนี้ก็เวลา
พร้อมรุย
5:30 ครับจะ6 โมงแล้ว เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศออกกำลังกาย
ไปเที่ยวครับ
ไปเที่ยวเฮ้ยออกกำลังกายเอาพี่หนองไปเที่ยวคนอื่นออกกำลังกายนะครับ
ในรองเท้ามาด้วย
โอเคครับเดี๋ยวพาไปดูเขื่อนนะครับ
มาถอดซอส
เจอร้าน อาหารนะครับ
โอ้สวยนะ
คนบ้านนอกนะครับ เส้นทางก่อนไปเขื่อนนะ โอ้ร่มเยอะเลย ต้องแวะไปชิมบ้างวะเนี่ย
ไปเร็วแม่เลย
ร่มเยอะบรรยากาศน่าจะดีนะ ตอนนี้ก็เดินทางครับ ไปเขื่อนกัน ตอนนี้เราเข้ามาเขตเขื่อนแล้วครับ ดูบรรยากาศ นี่มาเป็นครั้งที่สอง ลมเข้าโทรศัพท์ไม่รู้นะ
เข้านี่
น่าจะลมเข้านะครับ
ต้องถ่ายป้ายนี้
นี่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ มาถึงแล้ว เข้าเขตเขื่อนแล้วครับ ปลายเขื่อน มาเป็นครั้งที่สอง ดูบรรยากาศ เดี๋ยวพาไปดูข้างในครับ ตอนนี้เรามาถึงเขื่อนป่าสักแล้วครับ นี่นักวิ่งนะครับ ช่วงนี้ก็เวลาประมาณ6 โมง น้องๆบอกว่า เดินอย่างเดียว
เดินอย่างเดียวครับ
เรามาดูบรรยากาศนะครับที่เขื่อน มาเป็นครั้งที่สองหรือสามจำไม่ได้แต่เปลี่ยนไปเยอะเนาะ จำไม่ได้ครับ เดี๋ยวพาดูบรรยากาศ คนก็เยอะเหมือนกันรถก็ใช้ได้ครับ มากับทีมงานนะครับ รอบนี้มาเก็บภาพคลิปไอ้หือน้องกิ๊กยืดเส้นครับ
พรุ่งนี้เอาสีที่
ตูดจะใหญ่นิดนึง
วันพฤหัสแล้วก็ลุมสาขา
โอเคครับเดี๋ยวพาไปดูข้างในครับ
พรุ่งนี้บอก
ถ่ายคนทำคลิปได้ครับ
แล้วก็ให้แอป
เดี๋ยวออกกำลังกายวิ่งกัน
ต้องให้ขับเพราะว่ามันวิ่งย้อนไปไกล
สักนิดนึงครับ บรรยากาศเบาๆพอ เดี๋ยวดู หอคอยเหรอ
เนี่ยเพราะว่าคนอื่นแค่ 200 แล้วก็หน่วยก็200มันเป็นหนัก
โอ้นี่นะครับหอคอยข้างบน นี่
สาขา200ใช่ไหม เนี่ย
เดี๋ยวเราเดินมาข้างในครับ ช่วงนี้ร้านค้าก็ปิดแล้วครับเพราะช่วงนี้เวลาประมาณ6 โมง ก็มี อยู่หนึ่งร้านที่ยังไม่ปิดนอกนั้นก็ปิดหมดละ ดูบรรยากาศนะครับก็มีคนเด็กๆมาปั่นจักรยานกันเยอะเลย เราก็มาเดินย่อยเดี๋ยววิ่งสักนิดนึงครับ ดูบรรยากาศข้างในครับนี่ สวยงามครับ บรรยากาศก็ดี โอ้น้ำเยอะใช้ได้ครับ เดี๋ยวพาไปดูข้างใน
ที่ใช้ในการก่อสร้าง
อ้าวคุณออกมาครั้งแรกเหรอครับ
ครั้งที่สองครับ
อ๋อครั้งที่สองครับเฮ้ยใส่เสื้อทีมกันมาเลยเนี่ย
โอ้ไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวต้องวิ่งวันอาทิตย์นะครับเนี่ย
ครับ
ศรีหราช นี่ดูบรรยากาศ นี่พาลูกหลานมาเที่ยว บรรยากาศก็ดีครึ้มๆนี่ตรงนี้สวยครับ ตรงนี้สวย ตรงนี้สวยงามมากครับ พาดูบรรยากาศเขื่อนกัน โอ้ ช้างสวยมาก สวยงามตามท้องเรื่อง อันนี้ พญานาคครับสีเขียวเลยสวยมาก โอ้สวยจริงๆนะดูน้องๆเขาก็มาถ่ายรูปนี่ น้องเขาแอปแปลละ นี่ อ่ะอันนี้ก็รูปลิงครับ นี่ สาวๆก็มาถ่ายรูปลูกหลานพามาเที่ยว อันนี้ดู โดยรอบครับ360 องศาพาดูบรรยากาศ นี่ช่วงนี้6 โมงครับ คนก็ยังเยอะ นี่ช้างสวยมาก สวยจริงๆ นี่มาดูด้านหลังช้างครับหางเป็น ปลา สีเขียวกับสีชมพูสวยสีแดง อันนี้ก็ทางลอดพญานาคครับ สวยงาม แล้วเขาทำอะไรกันเดี๋ยวไปดู เดี๋ยวพาไปดูว่าเขาทำอะไรกัน ปล่อยปลาป่ะ เดี๋ยวพาไปดูนะครับ ให้อาหารปลา อ๋อให้อาหารปลาปลาตัวใหญ่ป่ะเนี่ย ปลาเยอะนะ มาเป็นครอบครัว อันนี้ก็ ตรงที่ประตูน้ำเขื่อน เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ ก็ให้ดู โดยรอบโอ้บรรยากาศดีมาก ดูบรรยากาศนะครับช้าๆครับ โอ้ตรงนั้นเป็นไอควันเลยนู้น นี่ เนี่ยก็อันนี้ก็พาลูกหลานมาเที่ยว เราก็ถ่ายคลิปได้ ดูตรงเขื่อน ป่าสักชลสิทธิ์ ช่วงเย็นนะครับ6 โมง คนก็ทยอย มาเก็บภาพบรรยากาศครับเคยมาครั้งสองครั้งสาม จะพาเดินดูบรรยากาศนะ อ้าวหมดยัง เดี๋ยวน้อง ให้อาหารปลา ตัวใหญ่ไหม นี่ ให้ขนมปัง เดี๋ยวน้องจะขว้างให้ดูครับ ไปนู่นแล้วอุ้ย ช่วงนี้ก็มืดๆหน่อยแล้วครับเย็นละ ก็มาดูให้อาหารปลา บรรยากาศ เจ้า นี่ โอ้ปลาเยอะครับ นี่ก็พระอาทิตย์ตกแล้วครับ บรรยากาศ สวยงาม ที่เขื่อนป่าสักนะครับ นี่ก็มาให้อาหารปลาเยอะ
นิ่งจัง
ตัว
ไหนมองไม่เห็นเลย
ช่วงนี้ก็ดูให้อาหารปลา เราก็ จะเดินทางกลับนะครับ ก็ให้ดูคลิปสั้นๆนะครับ เก็บภาพความทรงจำกับการเดินทางมาที่เขื่อน ป่าสักชลสิทธิ์ที่ลพบุรีนะ ก็ดูเขาให้อาหารปลากันเริ่มมืดแล้วครับบรรยากาศ เราก็ดูข้างบน เดี๋ยวพาเดินดูต่อแล้วก็จะกลับแล้วครับ อ๋อ มายืนที่ประตูระบายน้ำแรงมาก โอ้ ดูบรรยากาศครับ ตรงที่ระบายน้ำ ตรงนี้เริ่มมืดแล้ว6 โมงกว่าแล้ว ดูบรรยากาศ เดี๋ยวเราเดินไปดูนู่นนะครับด้านนู้นครับ ช่วงนี้ไฟออกพอดี ก็เขาน่าจะระบาย น้ำหนึ่งช่องนะครับ อันนี้ก็ เดินมาตรงที่ระบายน้ำ คนก็ทยอย เดินมาเขาน่าจะมาวิ่งตรงนี้ครับเราจะมาวิ่งสักแป๊บนึงพอละ ดูบรรยากาศ เขาก็เดินกลับกันบ้างครับ ช่องระบายน้ำ เดี๋ยวเราไปดูนู่นนะครับ เนี่ยเขาวิ่งกันตรงโน้นครับอันนี้ก็มืดละมองไม่เห็นละ เด็กๆเดี๋ยวดูบรรยากาศตอนมืดนะครับ มืดแล้วน้องบอกมืดละ นี่ วิ่งมาเรียบร้อยละ <laughs> โอ้แล้วฝั่งโน้นนะ เป็น ที่ระบายน้ำ อ้าวเราต้องก้ม ปุ๊บ เขาก็วิ่งกันอยู่ครับ เดี๋ยววิ่งสักนิดก็ยังดี ตอนนี้ก็ วิ่งเรียบร้อยครับก็เก็บภาพ ตรงทางระบายน้ำอีกครั้งครับ ก็บรรยากาศก็ ไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่ครับวิ่งมา คนก็ทยอยวิ่งจากตรงสันเขื่อนตรงนี้ครับ ก็จะเริ่มมืดละมันนี่ไฟให้ครับ ก็ใครจะออกกำลังกายผมว่ามาสัก5 โมงหรือ4 โมงเย็นดีกว่า6 โมงขึ้นไปแล้วมืดแล้วไม่ค่อยเห็นทางครับ แต่ก็จะมีคนวิ่งนะครับ ก็เก็บภาพตรงสันเขื่อนนะครับ แล้วก็จุดบริเวณชมวิว นี่ครับ ช่วงนี้ก็ ดูคนถ่ายครับเก็บคลิปการมาเที่ยวเขื่อนป่าสักครับ ก็มาวิ่งออกกำลังกายด้วยก็จะขอจบทริปนี้ครับทริปสั้นๆครับรถมาใส่ก็มาละ ก็ โอเคครับกับคลิปนี้ครับ ที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับก็สวัสดีครับคลิปสั้นๆครับเก็บความทรงจำ ได้มาครั้งหนึ่งนะครับโอเคครับสวัสดีครับ